กลับเข้าสู่ตัวจริงสนามข่าวนะครับเกือบ 2 สัปดาห์แล้วที่เรานั้นได้ปลดล็อกกัญชานะครับใช้ได้อย่างเสรีก็สร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในสังคมไม่น้อยนะครับคนเสพก็เสพได้อย่างเสรี ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งนะครับมันก็มีในส่วนของการที่นำไปแปรรูปนำไปประกอบอาหาร ก็ยังไม่มีกฎหมายควบคุมที่ชัดเจนนะครับก็เลยทำให้มีประชาชนไม่น้อยเหมือนกันนะครับไม่เข้าใจแล้วก็ไม่มีความรู้ในเรื่องของการใช้กัญชาในลักษณะแบบนี้ครับ
นี่แหละค่ะจึงเป็นที่มาของหลายองค์กรหลายภาคส่วนนะคะที่ออกมาควบคุมกันเองจนท้ายที่สุดค่ะกระทรวงสาธารณสุขก็ทนแรงกดดันจากสังคมไม่ไหวจึงออกกฎกระทรวงมา1ฉบับนะคะและที่สำคัญค่ะคุณโชติมาจันคงได้ลงพื้นที่ไปลงสนามไปสำรวจนะคะว่าผลดีผลเสียของกัญชาอย่างแท้จริงเนี่ยควรใช้แค่ไหนควรใช้ยังไงถึงจะมีคุณอนันต์ลงสนามข่าวพร้อมกันกับคุณโชติมาค่ะ
เรามีความรู้สึกวิตกกังวลทานแล้วสบายขึ้น ปรากฏว่ามันไปบ่มเพาะที่ศูนย์เสพติดแล้วมันไปตัดทำลายวงจรความคิดชั้นสูงความคิดในการสังเคราะห์วิเคราะห์มันจะค่อยๆพร่องลง
คือมันเหมือนเหล้าเหมือนบุหรี่เหมือนกันเลยกัญชามันก็คือเป็นสิ่งสันทนาการที่เราสามารถใช้ได้แต่น้องๆที่อายุต่ำกว่า 20 ปีไม่ควรใช้เด็ดขาดนะเพราะมันจะส่งผลโดยตรงต่อระบบพัฒนาการในสมอง
เราไม่มีพื้นที่ดีพื้นที่สว่างพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กวัยรุ่นเลยในขณะที่เราเพิ่มสัดส่วนของพื้นที่ที่กระตุ้นเร้าด้านมืดเนี่ยนะคะให้มันมากขึ้น
นโยบาย กัญชงกัญชาเสรีของกระทรวงสาธารณสุข มีเจตนา ไปในทิศทางที่ก่อให้เกิดประโยชน์ทาง สุขภาพการแพทย์การรักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วยแล้วก็ทางด้านการ พัฒนาให้เป็นสินค้าสุขภาพอุปโภคบริโภค เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่มีแนวทางแม้แต่น้อยที่จะส่งเสริมให้มีการนำไปใช้ในทางที่ผิดโดยวิธีการใช้สารสกัดจากกัญชาหรือว่าจาก การ มวนมาเป็นลักษณะคล้ายบุหรี่แล้วก็สูบเสพซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดโทษ ไม่ต่างจาก ของมึนเมาชนิดอื่นๆ
ยสมินปาทานคือหนึ่งในวัยรุ่นที่สนใจและชื่นชอบการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกัญชามานานกว่า 2 ปี เขาจึงผันตัวเองมาเป็นครีเอเตอร์ที่ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้พืชที่เพิ่งปลดล็อกชนิดนี้ และย้ำว่ากัญชาไม่เหมาะกับเยาวชนต่ำกว่าอายุ 20 ปี เพราะเมื่อเสพแล้วมีโอกาสติดได้ในที่สุด
เราไม่ควรใช้มันจริงๆนะ คือมันเหมือนเหล้าเหมือนบุหรี่เหมือนกันเลยกัญชา มันก็คือเป็นสิ่งสันทนาการที่เราสามารถใช้ได้ แต่น้องๆที่อายุต่ำกว่า 20 ปีไม่ควรใช้เด็ดขาดนะ เพราะมันจะส่งผลโดยตรงต่อระบบพัฒนาการในสมอง เขาไม่ได้ออกตัวกฎหมายในการควบคุมให้มันละเอียดอย่างนั้นอย่างที่เราเห็นในข่าวใช่ไหม แต่อย่างที่บอกทุกๆร้านนะคะ เขาก็จะต้องมีความรับผิดชอบในการแสดงว่าอย่างน้อยเราจะต้องไม่ขายให้เด็กต่ำกว่าอายุ 20 ปี แล้วก็จะต้องมี quality แล้วก็มีคำแนะนำที่ถูกต้อง คนไทยมีปัญหาคือคนไทยไม่เข้าใจกัญชาได้ดีขนาดนั้น แล้วที่มันมีปัญหากันก็คือเขาไม่ได้เข้าใจถึงวิธีใช้ที่ถูกต้องที่ดีมากพอ ถ้าคุณมาซื้อในร้านที่เป็นลักษณะแบบนี้ เราจะมีคำให้คำแนะนำให้คำบริการสำหรับลูกค้าที่เป็นมือใหม่ เพราะอย่างที่บอกกัญชามันไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนถูกต้องค่ะ แล้วก็ทุกคนที่อยากจะใช้มันก็ควรศึกษาถึงข้อดีข้อเสียและวิธีการใช้ให้ถูกต้อง
สิริจันทร์ธีรวรรณชาวจังหวัดชลบุรีเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบจากการบริโภคกัญชา เธอเล่าว่ารู้สึกปวดหัว คอแห้ง ปวดท้องมานานกว่า 3 วัน หลังรับประทานอาหารที่ผสมกัญชาเข้าไป
สั่งต้มมะระยัดไส้หมูสับมาค่ะ คือสั่งมาให้ลูกกิน พอจังหวะที่เราเทลงชามแล้วเราเจอใบกัญชาค่ะก็เลยทักไปถามแม่ค้า แม่ค้าเขาก็บอกว่าเออมันเป็นใบกัญชาเขาใส่ไม่เยอะ แล้วคือมันคือกินได้ไม่มีปัญหา เราก็กินนะคะก็กินเข้าไป แล้วประมาณสัก1 ถึง 2 ชั่วโมงได้ มันมีอาการปวดหัว แล้วก็มีคลื่นไส้ มีคอแห้งแล้วคือกินน้ำเท่าไหร่มันก็ไม่พอ พอไปหาหมอเขาก็วินิจฉัยว่ามันเป็นฤทธิ์ของกัญชา แล้วก็ มัน จางลงไปแล้ว แต่เขาบอกมาว่า อีก2 วันถ้ายังไม่ดีขึ้นให้ไปหาหมอค่ะ
เมื่อวานนี้ไม่ได้ทานอะไรเลยนอกจากก๋วยจั๊บทานไป2คำนะคะคือดีโชคดีที่ว่าทานไปแค่2คำ ค่ะทีนี้พอหลังจาก1ชั่วโมง ต่อมามันก็เกิดอาการตาลายเหมือนเราเมาเหล้าอะค่ะแล้วก็ ตาลายแล้วก็ปวดหัว ปวดทั้งสองข้างนะคะ ปวดหัวทั้งสองข้าง ก็เลยขอตัวกลับจากเพื่อนกลับมาบ้านพอกลับมาบ้านตกตอนเย็นมา มันคล้ายๆผะอืดผะอมมันจะอาเจียนก็ไม่อาเจียน แล้วทีนี้มันหนักคือมันกินน้ำเท่าไหร่มันก็ไม่อิ่มอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ปวดโพรงจมูกข้างขวา ขอร้องพ่อค้าแม่ค้าว่าถ้าจะใส่ก็ขอให้ติดป้ายชัดเจนหรืออะไรยังไงหรือแยกหม้ออะไรก็ได้อะไรเงี้ยให้ลูกค้ามีทางเลือกหน่อย เงี้ยค่ะนึกถึงคนลูกเล็กเด็กแดงเนาะแล้วก็คนท้องคนแก่คนมีโรคประจำตัวอะไรเงี้ยค่ะ ที่อาจจะแพ้สารในส่วนนี้ค่ะ
คือโดยสรุปก็คือว่าเขามาด้วยเรื่องของการรับรู้ทางระบบประสาทเขาเปลี่ยนแปลงไปเนาะก็คือซึมลงลักษณะแบบนั้นนะครับ แล้วก็มีอาการไข้อะไรพวกนี้ร่วมด้วยเนาะสุดท้ายก็คือเราก็พยายามที่จะหาประวัติชัดเจนนะครับ เมื่อตอนที่เขาเริ่มที่จะตื่นรู้ตัวมากขึ้นแล้วก็เขาก็ยอมรับนะครับว่าเขาเสพ กัญชานะครับ จริงๆเนาะครับ แล้วก็มีผลกระทบต่อระบบประสาทของเด็ก ก็โชคดีที่เขาก็ตื่น ได้ปกติดีแล้วก็ได้กลับบ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของรายนี้ไปนะครับ
สิริจันทร์จึงอยากให้ร้านอาหารติดประกาศรายละเอียดส่วนผสมของอาหารที่มีส่วนผสมของกัญชาและแจ้งลูกค้าให้ชัดเจนเพราะภูมิต้านทานของคนเราไม่เหมือนกัน ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนบ้านกาญจนาภิเษกมองว่าแม้กัญชาไม่ใช่สารเสพติดประเภท 5 อีกต่อไปทุกคนสามารถเข้าถึงกัญชาได้อย่างเสรีแต่สิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนได้คือสารเสพติดที่อยู่ในช่อดอกกัญชา เธอรู้ดีว่าความมุ่งหวังของภาครัฐคือใช้กัญชาเพื่อการแพทย์แต่สิ่งที่น่ากังวลคือเยาวชนกลุ่มเปราะบางใช้กัญชาเพื่อสันทนาการใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ
การที่พรรคภูมิใจไทยเสนอกัญชาเสรีหรือว่าปลดล็อกให้มีการใช้กัญชาได้เนี่ยนะคะ โดยที่ไม่ได้มีเส้นแบ่งของอายุเนี่ยเราคิดว่าคุณลืมธรรมชาติของเด็กวัยรุ่นไปนะคะและที่สำคัญก็คือว่าเรื่องเดิมของเราก็คือ เราไม่มีพื้นที่ดีพื้นที่สว่างพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กวัยรุ่นเลยในขณะที่เราเพิ่มสัดส่วนของพื้นที่ที่กระตุ้นเร้าด้านมืดเนี่ยนะคะให้มันมากขึ้นเราก็รู้สึกได้ว่าสมดุลแบบนี้นะคะมันไม่เคยถูกขบคิดในกลุ่มการเมืองนะคะก็เลยเป็นเรื่องที่เราจะต้องออกมาพูดถึงแม้ว่าตอนที่ออกมาพูดเรื่องว่ากัญชาอาจจะเป็นหลุมดำหลุมใหม่ของเด็กๆเนี่ยนะคะ ก็มีคนคัดค้านเข้าไปอีกว่า เราก็อาจจะขวัญอ่อนเกินไปวิตกจริตเกินไปเพราะในความเป็นจริงเด็กไทยเนี่ยไปไกลกว่ากัญชาแล้วซึ่งคำพูดแบบนี้มันยิ่งสะท้อนเข้าไปใหญ่เลยว่า ผู้ใหญ่อย่างพวกเราไม่ว่าจะในเชิงนโยบายในเชิงงบประมาณหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเราไม่เคยออกแบบเพื่อที่จะปกป้องคุ้มครองลูกหลานของเราเลย งั้นการที่เด็กของเราเข้าถึงทุกๆอย่างเนี่ยมันสะท้อนอะไรมันสะท้อนว่าระบบการปกป้องคุ้มครองของเรามันล้มเหลวใช่ไหมแล้วแทนที่เราจะไปจัดการให้มันมีประสิทธิภาพขึ้นเรากลับเพิ่มข้อท้าทายใหม่ๆขึ้นมาอีกมันก็เลยกลายเป็นว่าปัญหาเก่าอาจจะไม่ถูกแก้และปัญหาใหม่ก็รอเข้าแถวเข้ามาคำถามคือ พรรคการเมืองหรือว่ารัฐบาลในฐานะผู้ดูแลนโยบาย จะจัดการอย่างไรกับเรื่องนี้ในฐานะประชาชนเราห่วงใย
ให้ประชาชนหันมาปกป้องตนเองเข้าใจประเด็นหมอใช่ไหม ก็ไม่ต้องเลยช่างมันมอมเมาไป
สอดคล้องกับมุมมองของผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนที่มองว่าสารในกัญชามีผลกระทบต่อเด็กและวัยรุ่น
โดย ประมาท ที่หมอว่า
เนื่องจากสมองยังพัฒนาไม่เต็มที่
เครื่องมืออุปกรณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อาจจะทำให้เชาวปัญญาและพัฒนาการช้าลง
ทุกวันนี้หมอว่าตำรวจก็ทำงานไม่เวลาสมมุติเรามีความเครียดเรานอนไม่หลับทดลองเห็นเขาพูดกันเยอะทดลองครั้งหนึ่ง แล้วทานแล้วสบายขึ้น พอสบายขึ้นเพราะเราเครียดเรามีความรู้สึกวิตกกังวลทานแล้วสบายขึ้น วันถัดไปลองวันถัดไปลองอีกปรากฏว่ามันไปบ่มเพาะที่ศูนย์เสพติด ในสมองของเด็กวัยรุ่น แล้วมันไปตัดทำลายวงจรความคิดชั้นสูงที่ในทางการแพทย์เราใช้คำว่า brain executive function brain EF ตัดวงจรนี้ความคิดในการสังเคราะห์วิเคราะห์มันจะค่อยๆพร่องลง เพราะเราพบว่าทุก1ปี เปอร์เซ็นต์ของสมองเนื้อสมองเนี่ยมันจะลดลง1ปีถ้าสมองส่วนคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ถูกรบกวน ในขณะที่สารเสพติดไปสร้างความสบายนะในวงจรของการเสพติดขึ้นมาเนี่ย สมองจะเกิดการฝ่อเหี่ยวในด้านหนึ่งแต่ไปเจริญงอกงามในอีกด้านหนึ่งจะกลายเป็นศูนย์เสพติดทำงานแล้วในทางการแพทย์เราใช้คำว่า priming brain อีกอันหนึ่งก็คือ rewarding ฮะเขาเรียกว่า addiction cycle แล้วถ้า addiction cycle นั้นมันถูกจุดติดขึ้นมานั่นหมายถึงว่ามันเป็นเกตเวย์ในการนำไปสู่สารเสพติดประเภทอื่นทำไมเป็นแบบนั้นเพราะธรรมชาติของคนเราเวลาที่มันมีสารพวกนี้เนี่ยมันจะมีสารเคมีในสมองที่เราเรียกว่าโดปามีนระดับของโดปามีน ถ้าสมมุติว่าระดับโดปามีนอยู่ระดับ10ยกตัวอย่างนะระดับ10เราใส่อะไรบางอย่างเข้าไปเหมือนสารเคมีสมมุติว่าเป็น THC ใส่เข้าไประดับโดปามีนเพิ่มขึ้นมาแล้วเราทำรักษาระดับแบบนี้แทนที่มันจะอยู่10กลายเป็น15 15วันที่เราไม่บริโภคมันจะลดระดับลงต่ำจนทำให้เกิดอาการโหยหา ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่า rewarding cycle เป็น addiction เขาเรียกว่าวงจรสารเสพติด แล้วเมื่อมันลดระดับลงอยู่ในระดับโหยหาเพื่อที่จะเติมไอโดปามีนเนี่ยขึ้นมามันอาจจะเติมในลักษณะของ THC หรือไม่กลายเป็นบุหรี่กลายเป็นยาเสพติดประเภทอื่น
การปลดล็อกกัญชาเสรีมีทั้งโทษมหันต์และคุณอนันต์ จีรวรรณ กมลทินเวชตัวแทนโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งศูนย์ CKC มองว่าสังคมไม่ควรตีตราว่าใช้กัญชาแล้วทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตเพียงอย่างเดียว แต่พืชชนิดนี้ยังต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับคนอีกหลากหลายชีวิต โดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็ง ดังนั้นรัฐบาลหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องควรให้ความรู้ความเข้าใจให้ศีลธรรมกับกฎหมายเดินหน้าไปพร้อมๆกัน
เด็กรุ่นใหม่ที่จะใช้กัญชาเนี่ย ขอให้ดูนิดนึงนะคะ ข้อมูลนะคะ แล้วก็ศึกษามานิดนึงนะคะ หรือถ้ามีอะไรข้องใจหรือว่ามีอะไรอยากรู้อยากทราบนะคะ ติดตามกลุ่มพวกเราได้นะคะ พวกเราเนี่ย ทำงานกันนะคะ เพื่อช่วยเหลือสังคม เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือน้องๆด้วย ที่มีอาการโรคซึมเศร้านะคะ หรือมีอาการต่างๆ ที่เกี่ยวกับ ยาเสพติดนะคะ พวกเราก็ช่วยนะคะ ใช้แล้วถ้ามันเกิดอาการเหลืองหรืออาการเมาหรือว่าเขาเรียกว่าโอเวอร์โดสที่เป็นข่าวกันเร็วๆนี้นะคะ คือน้องต้องรู้ด้วยว่าวิธีการแก้ไขเป็นยังไงนะคะ แก้ไขง่ายๆ แล้วง่ายมากที่สุดเลยนะคะ ที่ตัวพี่นกเองนะคะ ได้ทดลองมาแล้ว แล้วก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นมาแล้ว โดยการแค่เราใช้มะนาวนะคะ ผ่าครึ่งค่ะ แล้วก็เอาไปจิ้มกับเกลือค่ะ แล้วก็เอามาดูด เอามาอมเอาไว้อะค่ะ 15 นาทีถึง 10 นาทีแค่นั้นเองค่ะ
ช่วงสุญญากาศของกัญชาระหว่างการรอกฎหมายออกมาควบคุม หลายภาคส่วนได้ออกประกาศเรื่องการเฝ้าระวังปัญหาที่เกิดขึ้นการใช้กัญชาหรือกัญชง โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครที่ออกประกาศเป็นหน่วยงานแรกๆ หลักใหญ่ใจความสำคัญคือห้ามสูบในที่สาธารณะ เด็กเยาวชนอายุต่ำกว่า 20 ปี หญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตร ห้ามครอบครองและใช้ประโยชน์ ไม่เพียงเท่านั้น รัฐบาลยังถูกกดดันจากหลากหลายภาคส่วน กระทรวงสาธารณสุขจึงออกประกาศเป็นกฎกระทรวงตามหลังมาในวันที่ 17 มิถุนายน คือให้กัญชาหรือสารสกัดจากกัญชาเป็นสมุนไพรควบคุม อนุญาตให้ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปสามารถครอบครองใช้ประโยชน์ดูแลเก็บรักษาขนย้าย จำหน่ายกัญชาได้แต่ห้ามสูบในที่สาธารณะ ห้ามใช้ในสตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตร ห้ามจำหน่ายแก่ผู้มีอายุต่ำกว่า 20 ปี อนุญาตให้ผู้ประกอบการวิชาชีพเวชกรรม การแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนไทยประยุกต์ ผู้ประกอบโรคศิลปะสาขาการแพทย์แผนจีน และหมอพื้นบ้านตามกฎหมาย สามารถใช้ประโยชน์จากกัญชาให้กับผู้ป่วยได้ อนุญาตให้ผู้ป่วยข้างต้นสามารถครอบครองขนย้ายดูแลเก็บรักษาใช้ประโยชน์ในปริมาณที่จ่ายให้สำหรับการใช้ประโยชน์เป็นเวลา 30 วัน นักวิชาการและภาคประชาสังคมยังทิ้งท้ายว่าการออกกฎกระทรวงตามหลังเสรีกัญชา ดูเหมือนจะเป็นสุภาษิตที่ว่าวัวหายแล้วล้อมคอก แต่สิ่งสำคัญหลังจากนี้ คือภาครัฐต้องเร่งให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนในการใช้กัญชาอย่างเสรี ให้เยาวชนรู้เท่าทันการใช้เพื่อสันทนาการ เพราะอย่าลืมว่ากัญชาแม้จะถูกกฎหมาย ผลักดันให้ออกจากสิ่งที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาบนดิน แต่ไทยยังใหม่กับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในครั้งนี้ โชติมาจันคง ตัวจริงสนามข่าว รายงาน
หลังจากนี้ก็ต้องจับตานะคะว่าหลังจากที่มีการประกาศกฎกระทรวงออกมาแล้วจะสามารถที่จะควบคุมกัญชาไม่ให้เสรีมากไปกว่านี้ได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ทั้งหมดนี้คือตัวจริงสนามข่าวนะครับ กลับมาเจอกับพวกเราสองคนได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook นะครับ ชื่อเดียวกันเลยตัวจริงสนามข่าว ช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ